สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องตารุ Channel นะครับมาพบกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนนะครับว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะนำบทสัมภาษณ์ของเศรษฐีที่ประเทศลาวนะครับมาให้กับทุกคนได้ชมกันว่า ท่านมีความคิดมีวิธีคิดอย่างไรท่านเริ่มต้นอย่างไรท่านทำอย่างไรจนมาประสบความสำเร็จก้าวขึ้นมาเป็นเศรษฐีลำดับต้นๆของประเทศลาวก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปชมบทสัมภาษณ์กันก็อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตารุ Channel ให้ผมด้วยนะครับโอเคไปชมบทสัมภาษณ์หลังจากนั้นนะครับเราค่อยมาพูดคุยกันว่าทุกคนรู้สึกอย่างไรไปชมเลยครับ
นี่เป็นโอกาสอันดีมากๆนะฮะ พวกเราเองจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์ฮะนักธุรกิจติด1ใน 3 ของสปป.ลาว เป็นนักธุรกิจที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองฮะ เริ่มต้นจากศูนย์ ทุกวันนี้ก็ไม่อยากจะประเมินมูลค่าธุรกิจของท่านนะ ท่านเปิดโอกาสให้เราได้เข้าพบด้วย ท่านประธานต้องขอบอกว่าตื่นเต้นมากเลยครับ
ครับครับ
ไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์นักธุรกิจอันดับต้นๆของประเทศนี่บ่อยทราบมาว่าท่านเนี่ยทำธุรกิจสร้างตัวเองตั้งแต่ศูนย์
ถูกต้องนะครับ
งั้นตอนนี้พอจะคร่าวๆได้ไหมท่านดูแลธุรกิจอะไรอยู่บ้างครับที่ผมมาวันนี้ผมรู้ว่าท่านเป็นเจ้าของ ST Bank
ST Bank โรงงานบุหรี่
โรงงานบุหรี่
เขื่อน
เขื่อนนี่เป็นยังไงธุรกิจเขื่อนนี่คือทำอะไรท่าน
เขากริไฟฟ้าถูกแล้ว
โรงนี้กี่เมกะวัตต์อะท่าน
180 เมกะวัตต์เกือบ400 ล้าน
400 ล้าน US ดอลลาร์
เหรียญ หมื่นกว่าล้านบาท
หมื่นกว่าล้านบาท
เมื่อก่อนทำไปแล้วโรงหนึ่งทำขายไปตัวโรงแรกอันนี้โรงที่สองครับ
มีโรงที่ 2 ฮะมี duty free ด้วย
ครับมี duty free ด้วย
duty free นี่ชื่อแบรนด์ว่าอะไรท่าน
ST Duty Free นะ
ST Duty Free
ชื่อออกจากเจ้าของเอง
อ๋อ
ST คือสีทัศน์
ST คือสีทัศน์ท่านเริ่มตั้งแต่อายุ
สีทัศน์ เริ่มแต่อายุ20แต่งงาน 20 20ก็เริ่มเลย
แต่งงาน 20มาเริ่ม ตั้งแต่เริ่มต้นเกิดจนถึง20ท่านชีวิตเป็นไงท่าน
ช่วงนั้นจนมากๆเลยนะเพราะว่าอยู่บ้านนอกเลยเงินก็ไม่มีเริ่มจากศูนย์ แล้วมาเข้าโรงเรียนที่จำปาสักก็เลยแต่งงานนะ
ท่านเป็นคนที่
จังหวัดจำปาสักพ่อจีนแม่จีนแต่เป็นลาว
เด็กๆมีหน้าที่ต้องทำอะไรท่านธุรกิจต้องทำไงที่บ้านทำอะไรครับท่าน
ที่บ้านนะต้มเหล้าขาวขายเหมือนเรานะครับ
ต้มเหล้าขาว ถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายเวลาทำต้มทีหนึ่งประมาณ10ไหปลาร้าเขาเรียกไหเหมือนกันนะ
คือจะได้เหล้าหนึ่งไหปลาร้าต้องใช้น้ำเท่าไหร่ท่าน
เนี่ย ต้มประมาณ20 ลิตรนะต้มออกมานะเป็นเหล้าอ่อนประมาณ1 ลิตรเท่านั้นแบกน้ำจากท่าขึ้นมาพอต้มอยู่บนบ้านนะวันหนึ่งประมาณ
ครับ
2,000 ลิตร
2,000 ลิตรต่อวัน
2,000 ลิตร 2,000
กี่รอบอะท่าน
โอ้หลายหลายร้อยรอบ
ฮะ
ช่วงนั้นประมาณอายุ15นะ
นั่นคือชีวิตวัยเด็กลำบาก
ครับ
ลำบากถึงขั้นไหนท่าน
ลำบากจนนุ่งกางเกงตัวเดียวนั่นนะเสื้อก็ตัวเดียวนุ่ง2-3 วันซักแล้วรีดรีดรีดกล้องหมอนนะเอาหมอนรีดเตารีดไม่มีสมัยนั้น
ฮะ เอาหมอนรีด
ก่อนเข้าโรงเรียนเราแรกๆเข้าป.1 ถึงป.3 ผมเดิน15 กิโลเดินจากโรงเรียนบ้านมันอยู่ไกลห่างจากโรงเรียน5 ปีเนี่ยเข้าโรงเรียนนะป .1 ป.2
5 ปี
ป.3 เนี่ยนะ
ครับก็จะเรียนถามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจพวกเราทุกคนก็คือว่าเอาวันที่เริ่มต้นเลยท่านธุรกิจแรกที่เริ่มต้นเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับท่าน
ครับ ตอนนั้นแต่งงานแล้วประมาณ20 ปี
20 ปีด้วยความเคารพท่านท่านอย่าโกรธนะตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ อันนี้เนี่ยเอาถ่ายดู
มา
ถ่ายดูก่อนให้ถ่าย ถ่ายถูกให้ตังค์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย62
ผิดแล้วอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
ว้าว 66
ไม่ถูก ไม่ได้ตังค์70พอดี
แต่ยังดูแข็งแรงมากเลยยังทำงาน
70
อันนี้ไม่ได้อยากได้ตังค์นะถ้าเมื่อกี้ถ้าท่านให้ท่านให้ผมเท่าไหร่อะท่านให้ถูกแล้ว
ให้เป็นหมื่นเลยนะ หมื่น
ทำไมยูนไม่เตรียมข้อมูลมา นั่นหมายความว่า20จนถึง70เริ่มต้นนะท่านอายุ20ตอนนั้นอยู่ที่จำปาสักธุรกิจแรกทำอะไรครับท่าน
ธุรกิจแรกปลูกผักขายผักบุ้งผักอะไรแตงโมผมปลูกเป็นหมดนะ
กี่ปีท่าน
ปลูกผักประมาณ3 ปีนะ
3 ปี
มีเงิน 3,000 บาท
เริ่มต้น0 บาทเมื่ออายุ20ใช้เวลา3 ปีปลูกผักมีเงิน 3,000 บาท
3,000 บาท
เมื่อ50 ปีที่แล้วตอนนั้นทองบาทเท่าไหร่
ทองบาทนึงไม่เกิน200-300นะตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งร้านทองนะ
โอ้ นั่นแสดงว่าปลูกก็ต้องกำไรดีนะฮะ
กำไรดีอยู่แต่ว่าเราต้องประหยัดนะหนึ่งประหยัดเก็บตังค์นะ
เริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวนะฮะเริ่มต้นคือใช้แรงทำงานขยันสำคัญที่สุดท่านบอกว่าต้องประหยัดเก็บเงินให้ได้
ประหยัด ประหยัด
3,000 บาท3 ปีจากผักทำไงต่อท่านมีเงิน 3,000 บาท
จาก3 บาทมีเงิน 3,000 บาทขึ้นไปอุบลเลยนะเงิน 3,000 บาทไปซื้อวิทยุนะนาฬิกาอะไรมันไม่ใช่ซื้อนาฬิกานะ
มีเงิน 3,000 บาทไปอุบล
ครับ
ซื้อวิทยุ
ครับ
กับนาฬิกามาซ่อมท่านอันนี้ขอเป็นความรู้ครับจากคนปลูกผักซ่อมนาฬิกาวิทยุได้ไงท่านมันดูต่างกันเยอะมากเลย
สมองมันคิดไปเอง
ฮะคิดเอง
คิดว่าเอ้ยคุณจนมากๆเนี่ยทำอะไรจะได้เงินอีกเนาะเพราะว่าทำงานไม่ได้นะเราเรียนจบแค่ม .2 ก็เอาพรรคพวกมาคนที่เป็นซ่อมนาฬิกามาอยู่กับผมแล้วก็แบ่งให้เขาคนละครึ่งเวลากำไร
จบม .2 ใช้เวลากี่ปี
ใช้เวลา3 ปี
อีก3 ปี
แล้วก็มาอยู่จำปาสัก
ครับ
ย้ายจากจำปาสักมาอยู่ปักเสนะทำนาฬิกาเหมือนเดิมเนี่ยทำนาฬิกาหน่อยหนึ่งไป ซื้อร้านทองเขาเวลาคนหนีเลยร้านทองพอคนจีนอะไรนะก็หนีอพยพนะเราไม่หนีเขาหนีตอนนั้นเราจนเราหนีไม่ได้เลยเขารวยเขาหนีเขากลัวตาย
อ๋อตอนนั้นมีเรื่องการเมืองนิดหน่อย
มีเรื่องกันมา
คนก็ย้ายออกนอกประเทศท่านก็เลยเทคโอเวอร์ร้านทอง
แล้วเทคโอเวอร์ร้านทอง
ต้องใช้ตังค์กี่บาทนะท่าน
ก็มีเงินประมาณ 30,000 บาท
30,000 บาทซื้อร้านทองแล้วฮะ
ทองบาท700เนี่ย
นั่นหมายความว่าท่านใช้เวลาเป็นช่างซ่อมนาฬิกาเก็บตังค์กี่บาท
นี่30,000นะก็3 ปีเหมือนกันนะ
ผมมันเติบโตขึ้นเยอะนะนั่นหมายความว่า
เร็วอยู่
กำไรทำนาฬิกาเยอะกว่า ทำผักนี่
เยอะกว่าถูกต้อง
นั่นหมายความว่าช่วงแรกเริ่มต้นใช้แรงทำงานตอนหลังคือใช้ความสามารถทำงานแล้วปกติ 3 ปีหาเงินได้
ถูก
3,000 ตอนนี้ 3 ปีหาเงินได้
ครับ
30,000 เป็นเจ้าของร้านทอง
เป็นเจ้าของร้านทอง
อันนี้ตั้งตัวได้ท่าน
ตั้งตัวได้นะประมาณ3 ปีมีหลักล้านนะ
ฮะแต่มันก็ยังดูแบบว่า
วันนั้นหลังจากนั้นยังทำร้านทองอยู่นะเวลาย้ายมาวัดจะหนีเนาะเมื่ออยู่สำนักเขตไม่หนีมันอยู่ทำร้านทองต่อ
อ๋องั้นถ้า
สองครั้งเนี่ย
ขอทำเข้าใจนะท่านนั่นหมายความว่าสมัยก่อนพอมีปัญหาการเมืองนิดหน่อยตอนนั้นเนี่ย
นั่นมาการเมือง
ทางเลือกคือคนที่มีตังค์เขาย้ายออกทำไมท่านถึงตัดสินใจที่อยู่ทั้งท่านที่ก็มีตังค์แล้ว
สงสัยดวงมันดึงไว้
อ๋อ
ดวงดึงไว้ไม่ให้หนีคิดว่าหนีไปมันอาจจะจนนะได้ไม่ไป
อ๋อ
พอเราหาเงินได้อยู่ใช่ไหมนะ
จากร้านทองว่าดีแล้วกลายเป็นเจ้าของโรงเลื่อย
ใช่ไหม เจ้าของโรงเรียนดีกว่า
โรงเลื่อยนี่ดีกว่าทองนะ
ดีกว่าทอง
โรงเลื่อยนี่
เพราะทำไม้ด้วยเนี่ยไม้ไปขายเป็นซุงเนี่ยผมส่งไม้สมัยก่อน
เพราะไม้ก็แพงพอๆกับ
ไม้แพงกว่าทองเยอะนะคิวหนึ่งนี่คิวละ100,000 เหรียญคนนึง
คิวละ100,000 เหรียญนั่นคือปัจจัยความสำเร็จคือเราได้สัมปทาน
ต่อคิว นั่นแหละได้สัมปทานผมเซ็น 3,000 คิวแรก
3,000 คิว
ไม่พยุงนะขายไปจะว่าได้เงิน 30-40 ล้านเนี่ยเหมือนพูดให้ฟังนะ
จาก3 ล้านอ่ะ3 ปีเป็น30 ล้านแล้ว
30 ล้านแล้วออกจากนั้นมาจะหนีอีกมาอยู่เวียงจันทน์
ตอนนี้มีเงิน30 ล้านแล้ว
30 ล้าน
ไม่หนี
ไม่หนีมาอยู่เวียงจันทน์ว่าจะหนีอีกเหมือนกันจะหนีนี่3
ครับ
ครั้งไม่ได้หนีนะ
ครับแสดงว่างั้นครั้งนี้อะไรยึดไว้ครับ
ผมสงสัยว่าดวงยึดไว้
ดวงไว้
ดวงยึดไว้
ไม่หนีคราวนี้
มาเวียงจันทน์
มาเวียงจันทร์
ก็เลยว่าจะคิดทำทองเหมือนเดิมนะมาทำนิดหน่อยทำไปทำมาช่วงนี้ทองไม่ดีแล้วก็เลยมาทำดิวตี้ฟรี
คือขายของปลอดภาษี
ไปไทยของปลอดภาษี
เหมือนห้างเลยเนาะ
เหมือน King Power น่ะ
เหมือน King Power
แต่ว่าสนามบินมันไม่มีช่วงนั้นมันเล็ก
อ๋อ
พอดีเปิดสะพานมา1994นะ
ครับ
ผมก็ขายอยู่ตรงนั้นเลย
กลายเป็นเจ้าของดูตี้ฟรีแล้ว3
ครับ
ปีได้เงินมาเท่าไหร่ท่าน
หลักร้อยแล้ว
หลักร้อยจาก30ตอนนี้มาเป็นหลัก
หลักร้อยสบายใจเลย
สบายใจไหม
คิดว่าในชาตินี้เราไม่จนละ
นี่อายุ30 กว่าเนี่ยท่าน
อายุ30 กว่านะ
ไอ้วันที่จากที่ว่าจนให้เข็ดเนี่ยตอนนี้มีเงินหลักร้อยตอนอายุ30
จนนี้
กว่ามันรู้สึกไงท่าน
ครับ ก็รู้สึกว่าเกิดมานี้เราไม่จนนะเราเคยจนนะไม่จนอีกแล้ว
มั่นใจขึ้น
ครับมั่นใจขึ้นมันนี้ก็มาทำโรงแรมแล้วก็มาทำเขื่อน
ครับ
ข้างหนึ่งแล้วก็มาทำตัวเนี้ยธนาคาร
ครับ
กับโรงงานบุหรี่
โรงงานบุหรี่
ร่วมกับรัฐบาลนะกับต่างประเทศพวกอังกฤษพวกฝรั่งเศสมาร่วมมันทุกอย่างผมทำเองทำคนเดียว
ครับ
100% นะรวมหุ้นแต่เฉพาะโรงงานบุหรี่
นี่คือสิ่งที่ท่านทำมาทั้งหมด50
นะครับ
ปีและยังแข็งแรงอยู่ด้วยแต่วันนี้ฮะที่เรามานะวันนี้เราก็ถือโอกาสฮะก็มาร่วมแสดงความยินดีกับ
ถูกแล้ว ครับ
ST Bank
ครับ
ฉลองครบรอบ10 ปี
ครับ
ครับต้องเรียนถามเหตุผลใดท่านประธานถึงริเริ่มมาทำธนาคาร ST Bank ครับ
เนื่องจากมีเงินแล้วใช่ไหมเราไม่จะไปฝากเขากินคิดว่าเอ๊ะทำเองไม่ดีเหรอสมองมันคิดเองนะเราไปฝากกินดอกเบี้ยนะเห็นมันน้อย
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ เริ่มต้นจากอ๋อ
มีเงิน100 ล้านไปฝากนอนหลักร้อยเลยนะ
มีเงิน100 ล้านจะไปฝากใครดีฝากตัวเองดีกว่า
เออคิด
ถ้าฝากตัวเองดีกว่าก็ทำธนาคารละกัน
เออเออเท่าไหร่
การมีธนาคารเนี่ยมันสามารถส่งเสริม SME ด้วยกันได้ไหมท่าน
โอ้ได้แต่มีราคาเนี่ยดีมากเป็นธุรกิจที่ดีนะไม่เอาเปรียบลูกค้าเนาะไม่เอาเปรียบชาวบ้านเขาก็ไม่เอาเปรียบเราเราก็ไม่เอาเปรียบเขา
เนาะ พอท่านสร้างเนื้อสร้างตัวมาก่อนท่านรู้ว่าจริงๆแล้วการเข้าถึงแหล่งทุนสำคัญสำหรับ SME
ครับ
อ๋อนี่คือจุดมุ่งมั่นของ ST Group
จุดลงมา
ท่านประธานครับวันนี้ทราบว่าครบรอบ10 ปีและงานวันนี้ยิ่งใหญ่มากผมเดินผ่านข้างล่างเห็นเก้าอี้โต๊ะที่มหาศาลมากมายเดี๋ยววันนี้ทราบมาว่าวันนี้มีผู้ใหญ่ระดับประเทศนี้มากมาย
ครับ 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 ครับมีท่านนายกกับเมียประธานประเทศ
มีใครมาบ้างท่าน ภรรยาท่านประธานประเทศ
ภรรยาประธานประเทศครับ
นายก
ครับอดีตภรรยาประธานประเทศ
อดีตภรรยาประธานประเทศ
ครับ
ครับรัฐมนตรี
และอดีตนายกอีกสองนายก
โอ้โห
ท่านทองสิงห์ท่านบัวสอน
ครับเรียกได้ว่างานนี้คือรวบรวมบุคคลสำคัญ
ครับนะครับ
ของประเทศลาวมาในวันนี้ป่ะครับ
ครับครับถูกแล้ว
ครับนักธุรกิจมากี่คนครับท่าน
เกือบ2,000นะ
2,000 คน
งานวันนี้นะเกือบ 2,000 มารวมกันวันนี้นะ
จะมารวมกันวันนี้ ครับความรู้สึกครับเป็นไงครับกับธุรกิจธนาคารที่ท่านตั้งใจทำเพื่อเป็นประโยชน์แก่ SME และเดินทางครบรอบ10 ปีแล้วความรู้สึกของผู้ที่ก่อตั้งรู้สึกไงครับ
ก็ภูมิใจในตัวว่าสนับสนุนเรา
ครับ
ลูกค้านะ
ครับ
อาศัยคนนี้ คุณต่อมาช่วย
ครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศ
ก็น่าเป็นประโยชน์
ครับสำหรับเพื่อนบ้านอย่างพวกเราครับ
ครับ ครับ
โอกาสของนักธุรกิจไทยที่จะมีโอกาสมามีลงทุนในประเทศลาวนี่เป็นไงบ้างครับท่านมีโอกาสไหมครับ
ก็มีโอกาสนะต่อไปมีจีนรถไฟมาถึงลาวเนี่ยเนาะนักท่องเที่ยวก็มาเยอะไม่ต่ำกว่า2-3
ครับ
แสนขึ้นนะผมว่าแต่ละปีนะ
ครับ
ก็ถึงไทยถึงลาววันนี้นะ
อะไรคือโอกาสของท่านที่พวกเราพอจะทำอะไรด้วยกันได้บ้างสำหรับพี่น้องชาวไทยและลาว
โอกาสนะ ถ้ามาทำขนส่งก็ดีขนส่ง
ขนส่งเป็นไปได้
ขนส่งก็ดีเป็นไปได้ขนส่งกสิกรรมก็ดีนะเพราะช่วงนี้ลาวนี่เรื่องกสิกรรมนี่ยังไม่มีคนเก่งนะ
ครับ
คนเก่งมีแต่คนที่มาทำจริงๆไม่มีนะขาดบุคลากรนะ
ครับ
เพราะคนลาวเราคนไม่เยอะเนี่ย
ครับ
6 ล้านนึงเนาะ
6 ล้านคนโอกาสเยอะขอให้มาทำจริง
โอกาสเยอะ ก็มาทำจริงโอกาสเยอะ
ครับงั้นสุดท้ายจะได้ไม่กวนท่านประธานขอคาถาครับท่านเวลาคนสามารถที่จะเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยแล้วตั้งตัวได้ทำธุรกิจสำคัญสำคัญของประเทศแล้วเป็นส่วนหนึ่งในร่วมพัฒนาแล้วก็ผลักดันประเทศอะไรคือกำลังใจอะไรคือทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ครับท่าน
ครับ กำลังใจ เวลาจนเราต้องไม่เกียจงานขยันแล้วก็ ซื่อสัตย์นะก็ประหยัดหน่อยเวลาไม่มีตังค์
ไอ้จุดจุดหนึ่งอะท่านก้ำกึ่งกึ่งจะรวยก็ไม่รวยจะจนก็ไม่จน แต่อยากจะมาไกลๆแบบท่านเนี่ย ต้องมีวิธีคิดยังไงครับท่าน
ก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆก็ต้องคิดว่าจนวันหนึ่งวันหนึ่งเราต้องรวยดิ
นี่นะครับก็คือบทสัมภาษณ์ของเศรษฐีลำดับต้นๆของประเทศลาวนะครับ ว่าท่านทำอย่างไร ท่านคิดอย่างไร ท่านเริ่มต้นอย่างไร จนประสบความสำเร็จก้าวขึ้นมาเป็นเศรษฐีลำดับต้นๆของประเทศลาว ก่อนอื่นนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณกับช่องหมัดลุมทีวีนะครับ ที่นำบทสัมภาษณ์ของท่าน หรือว่านำบทสัมภาษณ์ของเศรษฐีลำดับต้นๆของประเทศลาว มาให้เราได้พูดคุยกันว่าทุกคนคิดอย่างไร ทุกคนรู้สึกอย่างไร หลังจากที่ได้ชมบทสัมภาษณ์ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ชมบทสัมภาษณ์นะครับ ผมสัมผัสหรือว่าผมรับรู้ได้ว่าท่านเป็นคนที่มีความเมตตา เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตัว เป็นคนที่ไม่ถือตัว และที่สำคัญนะครับ ท่านเป็นคนที่มีวิธีคิดที่ดี เป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมเป็นอย่างมาก จนทำให้ท่านประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตหรือว่าในการทำธุรกิจ จากที่ผมได้ฟังบทสัมภาษณ์นะครับ ผมพอจะสรุปได้ว่าก่อนที่ท่านนะครับ จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจที่เริ่มต้นจากศูนย์ เริ่มต้นจากคนที่จนมาก จนก้าวขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีของประเทศลาว เพราะว่าท่านมีความพยายามที่จะผลักดันตัวเอง ที่จะพัฒนาตัวเอง พยายามที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา จากบทสัมภาษณ์ผมพอจะสรุปได้3อย่าง จนทำให้ท่านประสบความสำเร็จ นั่นก็คือไม่เลือกงาน 2. ประหยัด และที่สำคัญ คิดแบบคนรวย คิดยังไงครับ คิดแบบคนรวยก็คือไม่หยุดพัฒนาความคิดของตัวเองอยู่ตลอดเวลา นี่นะครับก็คือบทสัมภาษณ์ของเศรษฐีของประเทศลาว ซึ่งทุกคนสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมนำบทสัมภาษณ์ของท่านมาให้กับทุกคนได้ชมได้ฟัง เพราะว่าอาจจะทำให้เป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิต หรือว่าอาจจะทำให้เป็นแรงผลักดันให้กับทุกคนที่ตอนนี้นะครับกำลังคิดว่าตัวเองไม่รู้ว่าจะทำอะไร เริ่มต้นอย่างไร ซึ่งหากเราไม่ย่อท้อเรามีความอดทน และมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ผมเชื่อนะครับว่าเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหมือนท่าน อย่างน้อยถึงเราไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ได้เริ่มต้น ไม่หยุดที่จะคิด ไม่หยุดที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ผมเองก็เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ฟังบทสัมภาษณ์ของท่าน ผมก็จะนำมาใช้ในการทำงาน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือว่าสิ่งที่เข้ามาในการทำงานของผมในการใช้ชีวิตของผม และที่สำคัญ ผมก็จะนำมาปรับเปลี่ยน หรือว่านำมาใช้ในการทำช่อง YouTube ทำคลิปต่างๆ พัฒนาเพื่อให้กับทุกคนได้ชมคลิปที่มีสาระ ในการรับชม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็นำบทสัมภาษณ์ของเศรษฐีลำดับต้นของประเทศลาวมาให้กับทุกคนได้ชมกันแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร รู้สึกอย่างไร มีแรงผลักดันอย่างไร ในการใช้ชีวิตฝากคอมเมนต์พูดคุยกัน สำหรับวันนี้นะครับ ช่องตารุ CHANNEL ก็นำข้อมูลข่าวสารบทสัมภาษณ์ของเศรษฐีประเทศลาว มาให้กับทุกคนได้ชมกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตารุ CHANNEL ให้ผมด้วย วันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ